นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ วันนี้ขอเสนอตอน สนามแข่งรถของประเทศไทย จะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ ประเทศไทยคือหนึ่งในประเทศที่เป็นศูนย์กลางของกีฬาทุกอย่างในย่านอาเซียน เนื่องด้วยความได้เปรียบในพื้นที่ที่ตั้งอยู่ใจกลางของประชาคม ทำให้ไทยกลายเป็นจุดเชื่อมต่อของแต่ละประเทศได้เป็นอย่างดี ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางในวัฒนธรรม กีฬาไปโดยอัตโนมัติ โดยเฉพาะกีฬาแข่งรถ แม้ว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่มีกลางและกีฬาการแข่งขัน กีฬาการแข่งรถนั้นยังไม่ได้โด่งดังในระดับโลก และไม่ได้เป็นชนิดกีฬาอันดับหนึ่งที่คนไทยจะนึกถึง แต่ทว่าประเทศก็ยังมีสนามแข่งรถที่สามารถสร้างขึ้นมา แล้วได้รับการรับรองมาตรฐานสากลอยู่หลายแห่ง และที่สำคัญยังถูกใช้เป็นหนึ่งในสนามการเก็บคะแนนการแข่งขันในการแข่งระดับโลกอีกด้วย ในไทยสนามที่ได้รับคำชื่นชมมากที่สุดจะมีอยู่ 2 จังหวัดได้แก่ จังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดชลบุรี เนื่องจากการส่งเสริมการกีฬาอย่างจริงภายในจังหวัดทำให้การกีฬาประเภทนี้ได้รับทุนการสนับสนุนให้มีการจัดการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง และได้สปอนเซอร์ในค่าปรับปรุงดูแลและก่อสร้างสนามอย่างมหาศาล เมื่อภาครัฐและภาคเอกชนได้ให้ความร่วมมือกันอย่างสุดกำลัง จึงทำให้ประเทศไทยมีสนามการแข่งรถ และรายการการแข่งขันที่ได้รับความสนใจจากชาวโลกเป็นอย่างมาก พร้อมกันนี้ในอนาคตยังมีแผนการพัฒนาและส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง เพื่อผลักดันให้นักกีฬาไทยได้ก้าวเข้าสู่ความยิ่งใหญ่ในวงการรถแข่งโลก สนามแข่งรถในไทยมีที่ไหนบ้าง ความจริงแล้วประเทศไทยมีสนามแข่งรถเป็นจำนวนมาก และมีชื่อเสียงในระดับโลกมากมาย แต่ทว่า เราจะพูดถึงเพียงสนามที่ได้รับการกล่าวขานเป็นจำนวนมาก และเป็นสนามที่ได้รับการรับรองมาตรฐานการแข่งขันสากลเท่านั้น และจะมีสนามแข่งรถที่ไหนกันบ้าง ที่สามารถเป็นหนึ่งในอันดับท็อปของเมืองไทย พีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต สนามแข่งรถพัทยา ที่มีชื่อเสียงอยู่ในอันดับต้นๆของเมืองไทย เพราะเป็นสนามการแข่งขันแห่งแรกที่คนไทยภาคภูมิใจ เพราะสามารถสร้างให้มีมาตรฐานจนได้ผ่านการรับรองจาก FIA หรือสมาพันธ์กีฬาแข่งรถนานาชาติ โดยความท้าทายของสนามแห่งนี้ เป็นที่พูดถึงกันในหมู่นักแข่งว่าโหดหินเป็นอย่างมาก โดยการออกแบบมาให้มีจำนวนโค้งถึง 13 โค้ง ภายใต้พื้นที่ 164 ไร่ ผู้ชมที่มาชมการแข่งขันจะได้พบกับความตื่นเต้นเร้าใจแบบติดขอบสนามอย่างแน่นอนครับ พีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต สนามแข่งรถพัทยาบางแสน สตรีทเซอร์กิต สนามการแข่งขันแบบเฉพาะกิจที่ชาวบางแสนรู้ดี ว่าในแต่ละปีจะมีการแข่งขันเกิดขึ้น เพราะทางเทศบาลบางแสนจะจัดงานการแข่งขันในระดับนานาชาติ สุดยิ่งใหญ่ บนถนนบางแสน เป็นการแข่งรถที่มีวิวสวยที่สุดในประเทศไทย เพราะจะได้โลดแล่นเลียบชายหาดตลอดการแข่งขัน บางแสนสตรีทเซอร์กิต แก่งกระจานเซอร์กิต เป็นสนามที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทย ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดเพชรบุรี รายล้อมด้วยป่าสงวน ถูกตีทะเบียนเป็นมรดกโลก โดยสนามการแข่งนี้มีพื้นที่กว่า 150 ไร่ ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต เป็นสนามที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดในไทย เพราะได้รับการรับรองมาตรฐานมากมายจากสมาคมไทย และต่างประเทศ อีกทั้งยังสามารถใช้เป็นสนามแข่งขัน F1 ได้อีกด้วย เพราะด้วยความยิ่งใหญ่และมาตรฐานการก่อสร้างทำให้เป็นอีกหนึ่งสนามที่นักแข่งต่างชาติและนักท่องเที่ยวต่างชาติอยากมามากที่สุดครับ ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต เรามาพูดถึงสนามแข่งรถดีอย่างไรส่งผลอย่างไรต่อเศรษฐกิจ หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าความจริงแล้ว ในการส่งเสริมกีฬาทุกประเภทนั้น เป็นส่วนหนึ่งในแผนการพัฒนาและเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดี อาทิเช่น การท่องเที่ยว คมนาคม และอื่นๆ เพราะนอกจากนักกีฬาที่จะเดินทางมาเพื่อแข่งขันแล้ว ยังพ่วงท้ายมาด้วยเหล่าแฟนคลับและผู้คนที่มีความหลงใหลในชนิดกีฬานั้นๆ โดยเฉพาะสนามแข่งรถที่เมื่อถูกสร้างขึ้นมาด้วยงบประมาณที่มหาศาล ย่อมต้องได้รับผลตอบแทนอย่างคุ้มค่าแน่นอนครับ การแข่งรถถือเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และผู้คนก็พร้อมที่จะจ่ายตั๋วในราคาแพง เพื่อให้ได้ที่นั่งสนามการแข่งขัน และเมื่อเรายกตัวอย่างอย่างสนามแข่งรถพัทยา พัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทยนั้น แม้นำกีฬาชนิดนี้เข้ามาอีก ย่อมเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากกว่าเดิมเป็นทวีคูณ เพราะฉะนั้นในช่องค้นหาของ Google จึงขึ้นคำค้นหาว่าสนามแข่งรถในไทยมีที่ไหนบ้าง อยู่ในช่องการค้นหาเสมอ เราจึงจะเห็นได้ว่ากีฬาการแข่งรถนั้นมีความสำคัญอย่างไรต่อเศรษฐกิจระดับรากหญ้าไปจนถึงระดับประเทศ เราจึงควรช่วยกันส่งเสริมเพื่อใช้การแข่งขันเป็นตัวดึงดูดนักท่องเที่ยว และนักลงทุนให้เข้ามาประเทศไทยมากที่สุด เพื่อผลประโยชน์ที่จะตกมาสู่ประเทศไทยทั้งหมดครับ ในขณะเดียวกันนั้น แนวคิดนี้ก็ได้ถูกนำไปใช้ทั่วโลกกับทุกชนิดกีฬาแต่ละประเทศจึงใช้กีฬาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวให้กับประเทศ แต่ประเทศอาจจะไม่ต้องลงทุนอะไรมาก เพราะเราได้เปรียบเลือกที่ตั้งทางภูมิศาสตร์อยู่แล้ว เพียงแต่ต้องพัฒนาและต่อยอดฝีมือนักกีฬาไทย ให้สามารถก้าวไปสู่ระดับโลกได้ จึงจะเป็นการดีที่สุดครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ